ใส่วิกทำไม
ตอนนี้ฉันเริ่มเสียใจแล้ว เสียใจที่ไม่ได้เริ่มใช้เร็วกว่านี้ ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นของปลอม แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นของจริง ถ้าคุณผมร่วงมากกว่า 50 เส้นต่อวัน ไม่ว่าจะเป็นผมร่วงจากการนอนดึก หรือผมร่วงจากความเครียด หรือผมร่วงจากสาเหตุอื่นๆ ถ้าคุณมีแนวผมสูง ให้สระผมทุก 2 วัน ถ้าผมของคุณบาง มีรอยแยกที่ชัดเจน แค่จับก็หลุดออกมาเป็นกำ ถ้าผมของคุณร่วงหนักมาก ต้องลองใช้แชมพูขวดนี้ ผมร่วงต้องรีบใช้ ใช้เร็วก็จะดีขึ้นเร็ว เป็นแบรนด์เก่าแก่ที่เชื่อถือได้ ฉันจะไม่เปลี่ยนแชมพูขวดนี้ แม้ว่าฉันจะเปลี่ยนสามี แชมพูนี้ใช้ง่ายมาก โดยเฉพาะถ้าคุณมีผมร่วงเป็นกำๆ แค่บีบออกมาเบาๆ ถูง่ายล้างง่าย ซึมซับได้หมด เต็มไปด้วยสารบำรุง มีใบสนไซเปรส และโสมจีน บำรุงรากผม ปรับปรุงคุณภาพเส้นผม หลังใช้แล้วรู้สึกสดชื่น และมีวอลลุ่ม ใช้ต่อเนื่อง
มาเลย คนที่มีผมน้อย คนที่มีผมบาง คนที่มีศีรษะล้าน ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร ลองดูผลลัพธ์หลังใช้ 30 วัน
ฉันเห็นออนไลน์ คิดว่าราคาสมเหตุสมผล เลยซื้อมาลอง ไม่คิดว่าจะได้ผลจริง ๆ คนที่มีผมร่วงไม่ควรพลาด ฉันกลัวว่าคุณจะใช้แล้ว สามีและลูกจะจำคุณไม่ได้ ถ้ามันไม่สามารถแก้ปัญหาผมร่วงของคุณได้ ฉันจะไปขอโทษคุณถึงบ้าน คุณไม่ได้ฟังผิด ไม่ว่าคุณจะมีผมร่วงแบบไหน ถ้าคุณต้องการผมยาว วิธีของฉันสามารถช่วยคุณได้ ฉันจะไม่ให้คุณใช้วิธีที่ไม่น่าเชื่อถือ และจะไม่ให้คุณเสียเงินเปล่า ฉันยึดหลัก 3 ข้อไม่มีผลลัพธ์ไม่ดี ไม่ปลอดภัยไม่ดี ราคาแพงเกินไปไม่ดี การฟื้นฟูผมไม่ใช่เรื่องยากสำหรับฉัน ถ้าพอใจแล้วบอกต่อ 10 คน ไม่พอใจบอกต่อ 100 คน คลิกลิงก์ด้านล่าง ดูว่าคนที่ซื้อไปแล้วพูดว่าอะไร ถ้าพลาดก็เสียใจ คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเลย